ละลายราตรีลายมือ เดินทางสู่จุดหมาย หลักคิดฮอดไหลมานี่นางโอ้ยโอ้ยผู้อยู่กลางเด้อดงดาว
เพิ่นปลอมตัว
และสาวแฟนอาย เป็นแนวใดน้อสู่พี่
เฮาคือบ่ปลอม
ละนับแต่จากเด้อกันนี้
จังหวะ
มีหัวใจน้อคือพอ ทางอายบ่ละคำ
เพิ่นจำไม่ได้หรอก
ละเดี๋ยวนี้มาหอดกำ ริมทางเก่าเคยเจอ ละคือบ่เห็นโนตัวเธอ โอ้ยโอ้ยมาลองลอยวารีน้ำละตาเดียวมองไปกำอยู่ทางโพ้นซุ้มกกคอย ละเห็นกระท่อมเด้อน้อยน้อยสิไปเข้า แม่นแวะถามสาวคนงามโอ้ย โอ้ยน้อยนั่นละนา นี่เอามาเชิญเอามาเชิญ
เฮ้ยขนาด
บ่
พ่อมาก่อนนะนี่อามา
คือบ่ใส่สุดอย่างเนาะคือจะเป็นแปลงตัวมาแบบนี้เนาะมัน
ความตัวใจบ่บอกความฉันในผู้ขา
กระปอมตัวมากก็เอามา
ย่านคนหูจักย่านคนจำได้ปานนั้น
แน่แล้ว
โอ้ยมาหมอนี่บ่คือเก่าคือหลังบ่ได้มาโดนหรอกเนาะก็ได้
คือบ่เห็นหน่องมานี่มาเรียนน้ำที่ของเก่าเหรออามา
ไปไปสิมาเล่นน้ำเล่นได้ครับเล่นเรียนก็รู้แหล่บ่ตัว
เดี๋ยวบอกฉันทางเอิ้นเพิ่งผม
ไปถามเบิ่งไปอามา
อาใช้นี่ไม่พายุมานะ ไทยนี่ไปใส่เป็นมี
มีว่ามัน
คือมาเราสิอยู่คนบ่
เฮ้ยเอาไปทั่วเทียบทั่วเดียว
มีคนอยู่วะ
บ่มีพงมีจันละเลยพง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเขาจะไปถามเองไป ขอโทษนะครับ บ้านหลังนี้มีไผอยู่บ่เนาะ มี
แม่นผายเอิ่นหาแต่เสาแต่เศร้าถึง
มีคนอยู่บ่ครับ
บ่มีดอกนี้นี่ได้วัน
อุ้ย มา มา
ตาบ่ค่อยดีเด้ เดี๋ยวก็ยังบ่ค่อยเห็นหรอกเอาแต่
แม่นบ่พอยัง
มา
เห็นมาอยู่ใส่
มาที่กระท่อมมากัน
แม่นบ่พอตาไล่ไปยัง
เฮ้ย
นั่น
มาจังไหนบ่แม่นนี่
โอ้คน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 
เมื่อกี้มีเห็นเป็นมาอยู่
คนคักๆเนี่ย
บ่มีมาดอกจ้าอยู่นี่แหละบ่แม่นท่านตาฝาดติจ้า
เออตาฝาดละพระองค์ตาฝาด
เรียนแบบว่าใช่ตา
คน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 
ว่าผู้ใดนี่
นี่ แม่หนุ่มมานี่มานี่ มานี่
นี่ละ
มันนี่จับพี่ปินทองมาได้ตีน้องลา
นี่ละน้องผมมี
ไผสิจำได้เนาะแต่งตัวก็คือชาวบ้านธรรมดามานี่คิดว่าพระองค์น่ะสิเริ่มสาวบ้านป่าคนนี้แล้วเอ้ยน้อยไอ้คอร์ดมาบังด้วยนี่เอ้ยผู้ใดมาเฮือนมาซ่าด้วยนี่เอ้ย
ผู้ใดมาเฮียนมา
มานี่
บ่บ่แปลกใจดอก
พี่ปินทองสิเรื่องน้องมานี่ไปได้จังได
เออ
นับตั้งแต่เมื่อที่พี่ปินทองจากน้องมานี่ไป หัวใจของพี่มันก็คิดฮอดตั้งแต่น้องมานี่
แม่น
กินเขาก็คิดฮอดแต่หน้าของน้องมานี่นอนหลับพี่ปินทองกับฝันเห็นแต่น้องมานี่ตัวน้องลา
อีหลีบ่จ้าพี่ปินทอง
จำได้อยี่ติแต่แต่ผู้อยืนน้ำกันสมุนยังจำบ่ได้อยู่ว่าพับเป็นท่องเป็นจังได
หลายคน
ว่าหลายคนมันสลาเกิน โอ้ยพระองค์ จะเอาแท้จริง เมื่อนี้จะมือเป็นกันคักๆจริง
แน่แล้วมัด
ว้า
ให้เจ้าเนี่ย พาสนมสองคนอย่างนี้ไปไกลๆเขาได้มัดเพราะอยากอยู่กับน้องมานี่แค่สองคน
ฮะ เอา
อายุสองคน
ได้ยินบ่พงสั่ง หมู่เจ้าสองคนนี่
เจ้าก็ไปน้ำ
โอ้ติ ว่าจะเป็นท้ายคลิปจะมาแม่น
ไอ้เชิด
โอ้ย
น้อยไหมค่ะน้อยน้อย
โอ้นาย นายนายนายไหนฮึ
โอ้ย ว่าว่าไม่กูนึกว่ามึงจำกูว่าได โอ้ยเอากระจำว่าไดมาจะสี่มา กูสิพาไปลืมฟื้นความจำไหม
ชื่ออะไรไปบ้าเนี่ย
พี่
เออ
พี่เจอนั่งเลยบ่นี่
ชื่อว่าอะไร
นี่
เพราะว่าผมมีผัวหลายคน
เอามาบอกเป็นตาสร้างเถี่ยกระสร้างมันผ่านกระสร้างไปพี่อู้ยเป็นหนาโหดคักแต่เพิ่น
หน้าโหด
มานี่
กระเทยเลย
จ้า
เป็นจังไงล่ะตั้งแต่เมื่อที่พี่ปินทองจากน้องมานี่ไปน้องมานี่คิดฮอดพี่ปินทองแน่บ่
มานี่นะก็คิดฮอดพี่ปินทองคือกันล่ะจ้า
มาเถิดเดี๋ยวบัด
สองหัวใจนางแก้ว ผู้ทนทุกข์มานานโดน ทุกย้อนโตเป็นคน โอ้โอ้ โอ้ ยส่วนบน มันเป็นมา ผัวบ่ยอมมองหน้า ทั้งขับหนีตีไหล และแม่เอ๋ยแม่ ปูบ่ถือว่าภัยแต่งแผนไว้ให้แต่ตายเดโน ใจแก้วมีให้อายเป็นท้องเพิ่นมาโดน ถอดขับมาเป็นคน โอ้โอ้ โอ้ ยเสียงความเดจริงไว้ สมหัวใจแล้วข้านี่ มันเป็นที่ได้เต้นยองโอกาสท้องมาหอดแล้วอีนางแก้ว แม่นบ่รอโอ้ยน้ แฟนโอ้ โอ้ยน้อย ลันนา ขอโทษเด้อพระองค์ที่ว่าสิบ่จากมานี่ไปไสน่ะหมายความว่าจังไหนน้อมานี่บ่เข้าใจ
มานี่พี่เองก็มีความในใจที่สิบอกให้น้องมานี่ฟังคือกัน
พี่เป็นทองพี่อย่างสิเว้ากับมานี่ล่ะจ้า
ขอเฉลยในใจอายเว้าต่อสาวคนดี มานี่เอ๋ยจงฟัง โอ้ยโอ้ยอย่าสั่งเดินทางอาย ละบ่ขยายความมัว อายสิขอเป็นผัว มานี่เจ้าเว้าบ่จง ตกลงเด้อน้องเจ้าชายขอเว้า อย่างบ่อายโอ้ยเด้น้อโอ้ย โอ้ยน้อยนั่นละนะ มานี่
จ้า
เรื่องทั้งหมดพี่ปินทองก็ได้เปิดเผยสู่น้องมานี่ฟังมาแล้วแล้วน้องมานี่สิว่าจังไดล่ะน้องลา
ถ้าพี่ปิ่นทองบอกมาเป็นความจริงพี่ปิ่นทองบอกมาตัวมาตรงมานี่ละก็ มานี่นะกระตกลงจ้า
มานี่เพื่อให้น้องมานี่เชื่อใจพี่ปินทองขึ้นมากกว่านี้ พี่มีของบางอย่างที่สิให้น้องมานี่ไว้
พี่ปิ่นทองไม่อย่างสีมอไปกับมานี่ละจ้า
นี่ก็คือแหวนประจำตัวของพี่ปินทอง พี่ปินทองสิให้น้องมานี่เก็บแหวนวงนี้ไว้ เมื่อถึงเวลาที่ลูกของลูกคลอดออกมามานี่จะได้เก็บไว้เป็นสักขีพยานแห่งความรักจังใดละน้องลา
ขอพระทัยเพคะ
ถ้าจังสันเขาขอไปพักผ่อนกันเถอะน้องมานี่